รอบ4ใช่ หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะเจอ เพราะว่าพอมันไปคนละรอบกันอะเนาะ เวลาอะไรเงี้ยมันก็แบบคนละเวลาทีเนี้ยหนูไปเสร็จปุ๊บหนูก็ยังไม่ได้เจอเอมนะคะ ตอนแรกหนูก็นั่งคุย เอ้ย ยืนคุยกับ เอ้ย เนี่ยเราไม่รู้เรื่องอะไร ยืนคุยกับพี่ตั้มอยู่ เสร็จปุ๊บแล้วเอมก็เดินมา หนูก็เลยแบบ อ้าว ยังไม่กลับอีกเหรอ เขาก็บอกว่า อ้าว มาแจกรอบไหนอะ ทำไมไม่เจอ ก็เลยบอก อ๋อ เราคนละรอบอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บ ก็คุยกันนั่นแหละ เรื่องที่เป็นข่าวนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เสร็จ ก็แยกกัน พอจังหวะแยกกันใช่ไหม หนูก็ไม่รู้แล้วเขาเดินไปตรงไหน แต่ว่าทีนี้หนูคุยกับพี่ตั้มสิ พี่ตั้มก็บอกว่า เออเนี่ยเดี๋ยวพี่ตั้มรีบไปแล้ว ไปนั่งรอไป ไปนั่งรอในห้องไปอะไรเงี้ย หนูก็โอเค หนูก็กลับเข้าไปนั่งรอในห้อง ปรากฏว่าเอ็มอยู่ในห้องนั้น หนูก็เลยแบบ อ้าว เจออีกแล้ว ก็เลยบอกว่าเอ้ยเล่น TikTok กันไหม แล้วเอ็มก็บอกว่าเล่นอะไรเล่นไม่เป็นอะไรเงี้ย หนูก็บอกว่าเออเดี๋ยวหนูเต้นเอง ไม่ได้ให้แบบ คือไม่ได้คอนเทนต์ยากอะไรเงี้ย เอาง่ายๆอะไรเงี้ย ทำไมทุกคนเจอหนูปุ๊บจะต้องกลัวหนูชวนเต้นหมดเลยก็ไม่รู้ <laughs> เรามันเรื่องเลอเรื่องเต้นเนาะ ทุกคนจะแบบพูดเลยว่าเต้นไม่เก่งเต้นไม่เป็นอย่างเงี้ย อ่ะฉันคิดว่าออกแล้วนะเบส จะมาร์กหน้าได้หรือยัง จะได้ขายของ สรุปหนูเล่ารู้เรื่องไหมเนี่ยแต่ละอย่าง ใช่ค่ะ ก็เลยได้ถ่าย TikTok ค่ะ นั่นแหละ เรื่องราวมันก็มีแค่นั้นแหละ ต้องขอบคุณพี่ตั้มนะคะ ที่บอกว่า ไปนั่งรอในห้องหนูไป เนี่ย ขอพี่ยูโรออกช่องหน่อย พี่ยูโรบอกว่าเขิน บอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรไม่กล้ามาออก พร้อม โอเคค่ะทุกคนเราจะมาร์กหน้ากันนะคะ นี่ กระปุกละ200บาท นี่นะคะ หนูปักตะกร้าแล้วนะคะ อุ๊ย ฮอตแล้วเหรอ อุ๊ย ยังไม่ทันมาร์กเลย ทุกคน คือหนูว่าหนูจะเปลี่ยน packaging แล้ว แต่ว่า packaging เดิมเนี่ยมันก็ยังมีอยู่หลายอัน แล้วเสียดายอ่ะ ถ้าเกิดว่าหนูเปลี่ยนใช่ไหม เราก็ต้องแบบ ก็จะ มันก็เสียดายอ่ะ ก็เลยกะว่ารอให้ล็อตนี้หมดแล้วกัน แล้วค่อยเปลี่ยน ส่วนกันแดดอ่ะ เลือกไว้บ้างแล้ว แต่ว่า ก็ยังไม่เจอที่แบบ ยังไม่ ขวดอะเลือกแล้ว แต่เอฟเฟกต์ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ กราฟิก ยังไม่ได้แบบ ถูกใจ เรื่องมากแล้วหนูเนี่ย งานปีใหม่ช่องวันสนุกไหมคะ ถามว่าหนูว่าไม่สนุก ตรงไหนก่อนดีกว่าจะกี่ปีหนูก็คือเต้นฉ่ำมากงานปีใหม่ช่องวัน เต้นตั้งแต่2 ทุ่มยันเที่ยงคืน เต้นคนแรกแล้วก็อยู่ยันคนสุดท้าย หนูสนุกอยู่แล้วค่ะหนูจอยได้หมด กับพี่ๆทีมข่าวทีม PR อะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบ เหมือนเราไปเป็นศิษย์เก่าอ่ะเหมือนเราเป็นเด็กเด็กนักเรียนโรงเรียนหนึ่ง เราก็จะรู้จักคุ้นเคยทุกคนเนี่ยแล้วก็ชวนกันเต้น น้องเบสกับแม่นุ้ยเต้นน่ารักขอบคุณค่ะ มีคนถามว่าซีล่าซื้อกับ ที่อื่นได้ไหมได้ซื้อกับใครก็ได้ค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นทั้งหมดเนี้ยนะที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ย ทุกสินค้าที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ยจะซื้อตะกร้าไหนโพสต์ไหนของใครก็ได้เพราะว่ามันสุดท้ายแล้วว่าคือเบสก็เป็นเจ้าของหมด แต่แค่ทำอันเนี้ยก็คือทำร่วมกับนายบิวตี้ ส่วนซีล่าก็คือทำร่วมกับพี่หน่อยปนัญชิตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็ต้องมีบางอย่างที่เราทำเองบ้างทำร่วมบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้มันหลากหลาย ทำเองหมด ทำเองหมดเราก็จะเหนื่อยเพราะว่า เราไม่ได้มีทีมขนาดนั้นอย่างทำกับพี่หน่อยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีทีมแบบ อะไรนะเขาเรียกอะไรทีมอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ทีมแบบ ตัวแทนจำหน่าย ทุกคนภาษาไทยหนูมีปัญหาใช่ไหม แต่ละคำ ใช่เขาก็จะมีตัวแทนจำหน่ายมันก็ทำให้เราสบายขึ้นไม่ต้องเหนื่อยมากอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องสลับสลับค่ะทำเองบ้างขายเองคนเดียวบ้างมีตัวแทนบ้างอันนี้ CJ ก็คือมีหน้าร้านอย่างเงี้ย ให้มันหลากหลาย เราก็จะได้เอาเวลาไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ เอาเวลาไปดูแลตัวเอง จริงๆทาแค่นี้ก็ได้แล้วนะมาร์คทองคำอะเราไม่ต้องทาให้มันวอกหรืออะไรนะคือแค่นี้มันก็ทั่วหน้าแล้วเนี่ย คือแค่นี้รู้สึกว่าถึงแล้วเนี่ย หมายถึงเนื้อครีมอะความชุ่มชื้นมันถึงแล้วเนี่ย เนี่ย ได้แล้วเนี่ย นี่นะคะมาร์คทองคำขอแสงเข้าหน้าก่อน200ค่ะทุกคนกดเลย พูดภาษาอังกฤษสิคะให้พูดว่าอะไรคะทุกคน อ๋อ อ่ะหนูปักให้แล้วนะคะตอนนี้ขึ้นฮอตยังโอเคขึ้นฮอตแล้ว ทุกคนขึ้นเหมือนกันหมดไหมอะ อีกครึ่งนึงขึ้นยัง กระปุกละ200นะคะทุกคนไม่ต้องมาทุกวันนะวันเว้นวัน จันทร์อังคารพุธก็ได้วันเว้นวัน อาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งนะคะมาร์กอย่างนี้แล้วก็นอนไปเลย หรือว่ามาร์คครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ไปล้างหน้าแล้วก็นอนก็ได้ค่ะ มันเป็นครีมทากลางคืนนั่นแหละแต่มันเป็นครีมมาร์กแล้วก็เป็นสีทองมันก็เลยเรียกว่ามาร์กทองคำซึ่งมันดังมากตอนไหนวะตอนปี2023ป่ะ ปี2022ป่ะอุ๊ยหลายปีมากแล้วอะมาร์คทองคำอะเหมือนมันฮิตมากช่วงหนึ่งอะ ใช้ก่อนนอนค่ะใช่ ทำงานหนักทุกวันเหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยค่ะ ทำแค่นี้เหนื่อยก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วมีคนเหนื่อยกว่าเราตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ย มือเปื้อน เบสสวยขึ้นขอบคุณค่ะ ดีใจจัง มีคนชมด้วย มีละครไหมคะ ต้องรอเขาเปิด เขาเรียกอะไรอะ เปิดผังเหรอ เปิดโปรเจกต์ใหม่โอ๊ย เสื้อ MDM หนู เปื้อนไปหนึ่งที ทุกคนอย่าลืมเสื้อนะคะ เสื้อ MDM ของเราตัวละ162ตัวละ690แบบปัก720แต่หนูต้องเปลี่ยนเสื้อละไอตัวนี้มันเปื้อนอะ หยิบมาโชว์หนึ่งตัว หยิบมาโชว์หนึ่งตัวสิคะ น้องเบส นี่ สวยขึ้นจริงเอวบางมากขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ถ้าใส่เข้าไปกับอย่างนี้ อุ้ย สวยสวยกว่าเสื้อที่ใส่อยู่อ่ะอุ้ยหรือว่าเปลี่ยนดี มีสองแบบนะมีปัก MDM กับไม่ปักอย่างนี้ไม่ปักก็จะเป็นสีพื้นธรรมดาอย่างนี้นะคะใส่ได้กับ ทุกวันทุกลุคทุกเหตุการณ์เที่ยวกลางคืนเดินตลาด ไปทำงาน ไปเจอเพื่อนไปกินข้าวใส่ได้หมดเลย มีสีขาวสีดำแล้วก็มีสีที่มาใหม่คือสีน้ำเงินกับสีม่วงนะคะทุกคน690ค่ะเป็นเสื้อนำเข้าจากเกาหลีนะคะเป็นผ้า คอสตอนบวกโพลีเอสเตอร์นะคะคืออะไรคือสำหรับคนที่เกียจรีดผ้านะก็คือสมมติเราซักผ้าใช่ไหมเอ้ยมันเห็นไหมวะ สีดำจะเห็นไหมว่ามันยับ สมมติว่ามันยับ ไม่ต้องซักสะบัดเพราะว่าผ้ามีความยืดหยุ่น แค่นี้ก็จะไม่ยับ เห็นไหม ก็จะไม่ยับแหละอะไรติดวะ ฝุ่นติดเสื้อฉัน นี่นะคะ ผ้าไม่ได้บางและไม่ได้หนานะกำลังพอดีเพราะเราสั่งตัดจากเกาหลีนะคะ ใส่ไปต่างประเทศได้ใส่อยู่ไทยได้ ฝุ่นชอบติด นี่ นะคะ690สมมุติถ้าหนูใส่อยู่ก็จะเป็นแบบนี้ เป็น oversize นะคะสวยครับเสื้อใช่ไหม กดตะกร้าเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ จริงๆหนูควรใส่เสื้อตัวนี้นะ ทำไงให้หนูใส่ได้ แล้วมันจะเปื้อนไหม หรือใส่นี้ ใส่นี้ก็ได้ เอาละ แล้วหน้าเราทองคำอยู่ไงจะเปื้อนคอเสื้อไหม มันคือ challenge มันคือ สิ่งที่อันนี้ไซส์อะไรเอ่ยดูก่อน ไซส์1นะคะคือไซส์ M มันจะเริ่มต้นที่ไซส์ M นะไซส์1เพราะมันเป็นทรง oversize อ่ะ เอาเลยนะ อุ้ยจะเปื้อนไหมอ่ะ อุ้ยชะ อุ้ยชะ ช่วยให้เขารู้ว่าเราคือคนนะ เก่งจริงเลย นี่ เออ เออ อุ้ยอุ้ยตายละ นี่เอออย่างงี้ นี่ สวยไหม690นะคะ ถ้าเอาแบบปักแบบนี้720นะมันจะคนละตะกร้ากันนะแล้วแต่ชอบว่า อยากได้แบบปักไม่ปัก เบสแต่งหน้าบางๆน่ารักนี่หนูไม่ได้แต่งหน้าเลยเนี่ยหนูมาร์คทองคำอยู่ เบสทำได้ทุกอย่างโอ้ก็ไม่ทุกอย่างหรอกค่ะทุกคน ได้บ้างไม่ได้บ้าง ไปเรื่อยไปเปื่อย ทำไปเรื่อยไปเปื่อย สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างเนี่ยแต่ว่าก็ทำได้ หนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูทำอยู่ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้ หนักหนาเหนื่อยหรือแบบ ทำยากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำได้หมดค่ะ เพราะถ้าเราทำแค่นี้แล้วเหนื่อยโอ้โหคนที่แบบ ขายของอยู่หรือว่าแบบ ขับมอเตอร์ไซค์ขับรถก็คงเหนื่อยกว่า อ่ะโอเค ลิปใช้ดีจริงลิปใช้ดีมากเมื่อวานพูดจริงนะเนี่ยหนูทาสี03ขอดูสี cushion มือหนูมันไม่เห็นอะทำยังไงดีโบ๊ทก็ไปแล้วอ้าวเปื้อนเอาใหม่ ท้ายดูใหม่ ชอบ เบสมีรถหลายคัน ก็ใช้ทุกคันค่ะหนูใช้คันหนึ่ง พ่อใช้คันหนึ่ง รถครอบครัวคันหนึ่ง อะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้ทุกคัน มือพี่เมย์ก็น่าจะเห็น โบ๊ทไปไหนเมื่อกี้ขึ้นมาอยู่นะแล้วก็ไปแล้วอะ กันแดดยังมีไหมกันแดดหนูเหลืออยู่หนูเปิดตะกร้าให้ไหมมันเหลืออยู่นะ